ครับ Teddy on Tour ฮะไม่ได้มาทำนานมากแล้วครับสำหรับสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ครับนั่นคือหมอกฮะหมอกจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านผาฮี้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับวันนี้ครับผมบ้านผาฮี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้แล้วแต่ว่าว่าเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาฮะมีปัญหาในเรื่องของโควิดค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เลยทำให้หลายๆร้านที่อยู่ที่นี่ปิดไปครับแต่สิ่งที่คุณมองคุณผู้ชมมองเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะนี่คือทะเลหมอกครับทะเลหมอกจริงๆที่จุดชมวิวบ้านผาฮี้ครับผมที่เรามองจากข้างล่างมานะเราจะพบว่าบนยอดดอยตรงนี้ครับผมเราจะมองไม่เห็นเลยมีเหมือนเมฆมีเหมือนหมอกคลุมไว้และนี่คือภาพจริงๆที่เรามองจากบนยอดดอยครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงบางส่วนเนี่ยมีเมฆมีท้องฟ้าสีฟ้าครับผมเนี่ยแหละฮะเรามองจากข้างบนลงไปเราจะเห็นแบบนี้นี่เป็นบริเวณหมอกฮะจากการไลฟ์สดตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่านะครับผมหมอกจริงๆครับและสวยมากฮะอุณหภูมิตอนนี้ค่อนข้างจะเย็นเลยทีเดียวครับใครมาอยู่ที่นี่ก็จะสัมผัสได้ถึงความเย็นสบายครับผมแล้วก็จุดที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่ตอนนี้ฮะก็คือจุดที่ชาวอาขาใช้ในการโลชิงช้ากันครับเนื่องจากว่าชุมชนแห่งนี้ฮะเป็นชุมชนของชาวอาขาบ้านผาฮี้ครับก็จะมีประเพณีประจำในแต่ละปีนั่นก็คือประเพณีการโลชิงช้าฮะการทำกิจกรรมต่างๆของชาวอาขาที่นี่ที่หากว่าเมื่อไรที่เขาเปิดครับโควงโควิดอะไรหายไปเรียบร้อยคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่นะครับมีทั้งร้านกาแฟมีทั้งโฮมสเตย์มีทั้งอาหารต่างๆที่เป็นอาหารชนเผ่าหรืออาหารทันสมัยมาที่นี่เยอะมากๆเลยครับวันนี้ฮะให้ดูครับ ใครที่อยู่กรุงทงกรุงเทพนะอย่าอิจฉาเรานะฮะถึงเราจะอยู่ชายขอบเราอยู่ชายแดนฮะชายแดนจริงๆนะตรงนี้เลยไปนิดเดียวก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วฮะเป็นประเทศพม่าครับผมและนี่คือสภาพหมอกที่อยากให้คุณผู้ชมได้มาเห็นกับเราตอนนี้ฮะสวยไหมสวยนะครับคุณผู้ชมฮะสวยมากเลยนะฮะแล้วตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นนะตรงนู้นก็เป็นโฮมสเตย์อีกแห่งหนึ่งครับที่มีชื่อว่าสะพานไม้ไผ่บ้านผาฮี้ฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะไปเดินเล่นบนสะพานไม้ไผ่แห่งนั้นแล้วก็สามารถที่จะพักแบบโฮมสเตย์ได้เลยครับอ่ะลองดูวิวสวยๆกันที่นี่แล้วกันครับผมใครอยากจะได้สัมผัสหมอกนะฮะเท็ดดี้เอาหมอกมาฝากให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับสวยไหมล่ะอ่ะดูหมอกไหลๆไหลๆไปแบบนี้สิแม่สวยมากๆเลยนะครับผมใครมีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายครับอย่าลืมมาแวะที่บ้านผาฮี้แห่งนี้ครับผมอ้อลืมบอกไปฮะในส่วนของตลาดเชียงรายในส่วนของตลาดแม่สายครับก็ยังเปิดให้บริการเป็นปกตินะทั้งสายลมจอยและดอยเวาครับแต่ตอนนี้ฮะที่ตลาดสองแห่งที่พูดถึงนั้นน่ะไม่มีหมอกครับก็เลยพาคุณผู้ชมมาชมหมอกที่นี่แทนครับจากการไลฟ์สดของเราฮะแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปวิดีโอพาคุณผู้ชมเดินเที่ยวในหมู่บ้านแห่งนี้กันอีกทีหนึ่งครับผมก็เอามาฝากให้พอหายคิดถึงกันครับผมขอให้คุณผู้ชมผู้ชมขอให้คุณผู้ชมทุกท่านฮะ มีความรู้สึกเย็นๆสบายอย่างผมนะฮะมีโอกาสมาเที่ยวชมทะเลหมอกที่นี่ครับรับรองไม่ผิดหวังครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy on Tour ครับสวัสดีครับ